ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าทุกขธัมมสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง กามเหมือน หลุมฐานเพลิง ก็ความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า หลุมฐานเพลิง ลึกกว่าช่วงบุรุษ เต็มด้วยถ่านเพลิง ไม่มีเปลว ไม่มีควัน ขณะนั้นมีบุรุษคนหนึ่ง อยากจะมีชีวิตอยู่ ไม่อยากตาย รักสุข เกลียดทุกข์ เดินมา มีบุรุษ อีกสองคนที่แข็งแรง จับแขนเขาคนละข้าง ลากไปหาหลุมถ่านเพลิง เขาโอนเอ็นกาย ไปข้างโน้นข้างนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะบุรุษนั้นรู้ว่า เราตกหลุมฐานเพลิงนี้ จักถึงความตาย หรือทุกปางตาย เพราะตกหลุมฐานเพลิงนั้น แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเห็นกาม ซึ่งเปรียบด้วยหลุมฐานเพลิง โดยอาการ ที่เมื่อเห็น กามอยู่ ความพอใจด้วยอำนาจความใคร่ ความเยื่อใยด้วยอำนาจความใคร่ ความสยบด้วยอำนาจ ความใคร่ ความเร่าร้อนด้วยอำนาจความใคร่ในกามทั้งหลาย จะไม่ นอนเนื่อง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสลายตนวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดข้อที่สองร้อยสี่สิบสี่ หน้าที่ สองร้อยห้าสิบสอง พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และได้ประพฤติปฏิบัติตาม หลักการสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบต่อไป อาตมาภาพขออวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร